ไม่ได้เปิดเยอะ
สบายดีมานี่มาพบกับหงจ่าอีกแล้ววันนี้หงจ่าจะมากินข้าวเช้า เอ้ยผู้นั้นมีแต่คนสวยๆงามๆผู้ทั้งนั้นก็รอ เอ้ย
สวัสดีครับ
กับข้าวหลายอย่าง
ข้างในก็รอภาษาผัดว่า
เออ
เอ้ากล้อง
เปรี้ยเปรี้ย
มีเด็กแน่น้ำแล้วก็มีโอ้มีต้มปลามีหลายอย่างมีต้ม
ไปดู ซื้อออกกล้องก็บ่ได้ออก
หนึ่งปลา
ต้มปลาคอ
เออ อันนี้ต้มผัก
หนึ่งเห็ดหนึ่งผัก
หนึ่งปลาใช่ผัก
อ๋อหนึ่งปลาใจผัก
มาต้มจังไหน
<laughs> หลายอย่างหลายแนว
ต้มปลาใส่ผัก
<laughs> ต้มปลาน้ำนี่ไงต้มปลาแล้วก็หนึ่งผักหนึ่งปลาใช่ปะ <laughs> เด็กแน่น้ำโอเคเฮามากินกันบัดนี้อ๋อเด็กแน่น้ำโอ้ว่าบ่เป็นนั่นแหละ
ดักแด้มันเป็นเด็กแด้
เออกินได้อยู่เลย
กินได้อยู่หรอก
ปลาขาวของเราปลาขาวใหญ่
พี่ไข่มันนี่ไข่
สวัสดีครับผมสุดหล่อคนเดียวครับ
สบายดีมามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
แด้
รักแร้
รอคนเดียวต้องมีผู้ชายผู้เดียวนะ
กินข้าวกระดักแด้
บ่แม่นผู้หญิงผู้เดียวผู้ชายเบิด
ผู้ชายผู้เดียวมายิ่ง
ผู้หญิงผู้เดียวผู้ชายเบิด
ว่าสลับตับตาอยู่นะ
สี่
มันก็ได้สิบ่เชื่อถือเพี้ยนนี่แล้ว
ตัวจะไปกินต้มปลาตัว
บอบอ
อยากกิน
ไปหากินเด้อเจ้าของผิดเลยพี่กระบูแล้วนี่ปลาคอน
มันบ่ถือคิง
เดี๋ยวเห็นงานบ่แล้วนะมันนี่
กินลักแดน่ะ
แม่นอยู่เขากับ
มันก็จะปิดประกอบ
กินแรกๆกับ ข้าวเหนียว
คนกับพิษปลาคอเด้อ
ตัวนี้140
ปลาขาวปลาอัน
เกลียด
หนึ่ง เออต้มผักต้มผัก
เทียบขาใหญ่เทียบขาใหญ่
เฮ็ดหยัง
หนึ่งผักเต็มปลา
ตาเป็นอย่างกินไปซื้อมากินน้ำมันเต้ากิน เขา
เพื่อนหิวเขา
หวานหวาน
ถ้าคนนอนหิวเขานะบ่
กับปลาแดกบอง
ทานฉันเจ้าเลย
ปลาเขาหมักมาพอดีเนาะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บอันหมักมาตลาด
เขาเอียบไว้ให้เลยไปซื้อ
ตลาดเหล้า
อืม
เด็กแก้วนี่แก้วยังอ่ะอ้าวแก้วบักพริก
มาเดียวกับ
เจ้าพริกสด
ดิบ แก้วชด
นึกว่าดิบ ไม่กินอย่าง
เอ้าบ่กินโตก็กินไข่มัน
กินได้เบิดแล้วก็ปลาได้อยู่ปลาขาว
ปลานั่นมันได้อยู่
ปลาคอนี่ก็พิษหลายเลย
เป็นปลาแบบบ่คือปลาเขาบ้านเฮาบ่คือ
ปลาดีกับพิษปลาคอ
ไม่ปลาบ้านเฮา
หนึ่งพักหนึ่งดอกพัก
ปลาเขาเลี้ยงหลายเขาก็บอกให้ใส่หัวอาหารนะ
มันบ่คือปลาสา
ปลาได้สาเนาะเจ้าเขามาเลี้ยงเจ้าเขามาใช้
โอ้ยเขาก็ซื้อแม่พันธุ์คือไข่คือหยังมาเพาะคือกัน
ห้องพี่น้องกินข้าวในห้องพี่น้องกินข้าว
เรื่องพี่น้องที่ข่าว
จะหน่อยท้ามบ่ใช้พี่น้อง
เจ้าคนละธนาคาร
ฮะ
ใส่พี่น้องพี่ว่านคนสิมาหาเนาะ เดี๋ยวหาสังงอก
พี่น้องมันก็อยู่นี่ได้ เพิ่นมากินข้าวน้ำเฮา
ลืมข้าวเนาะบ่ดุดบ่พอจักเทื่อเว้ย
กินข้าวหลายคนแซ่บพี่น้องเอ้ย
ไอพี่ไปกินน้ำมันหอม
ทางเขาเนาะ เอาสั่งเขาไปกินแล้วกล่องนึงแล้วก็อิ่มแล้ว
ปลามันดีเนาะ มันต้องมาฟักก้อยและลาบที่ก็ถึงไม่กลางก็กินง่าย
ปลานี่มันกลางหลายปลาตะเพียน
โอ้ยปลานี่
ปลาเป็นกลางไรบริจีก็ได้ก็ได้อยู่
กลางตัวไหว
มันระวังกับติดคอข้อ
ก็วางออกตัว
ฟักเอาตัวว่าไหนเท่า ใครเนี่ยจะมองว่ามันก็บ่มีกลาง ของแซ่บ ตั้งแต่ท้องมันบ่มีกลาง
นี่หนึ่งพักกินกับอันแจ่ว
เนาะคือจังได้แว่นตาแล้วก็ มาใส่กินตัว จังเห็นกลาง
จังแดกคนคือแซ่บนะ คนใส่บักม่วง
บ่คนแล้วก็ไปหา
เรื่องมันหนาเลย
ว่า คนแล้วก็ว่าไปกินแล้วบ่คือเก่า
ไอ้หงน้ำหนาเลย
เอาบอลบ่มีกลางเอาไป
บ่เคย
หัว บ่มีกลาง
เออมา
เขาจะกินเอง
มันดูหัว
กินเองเหรอ
หัวมัน อยู่จุดจุดจุด
แรงลาบเป็ดต้มกระดูก
บายเหรอว่าส่ง เปล่า
แต่มันไม่เอาแต่มันอยากไปเขาก็ได้
เฮ้ย
เรื่องน้อยเท่านั้นนะ
แล้วสู้สิมาบ่
กำลังออกใช้พุ่มกันโทรมาเจ้า
โอ้
เดี๋ยวนี้ก็
ขึ้นร้อนใช้พุ่ม
ว่า
ไปห้องของ
บายบายมันมาหอดมั้ง
แล้วก็หอดแล้ว
เอารถติดค่ะ
บ่มีรถติดดอกเนี่ย แต่กรุงเทพยังบ่ติดมื้อนี้ โลก
แต่บ่ค่อยติดดอกส่วนนี่
เพราะว่า
บินยองยองยองเหมือน
ไปหา
เทศกาลพุ่นละ
ดอกไม้กันอยู่แต่ละคนเลาะหาแต่ดอกกุหลาบ
แล้วก็บัดหรือบ่ค่อยกินน้ำเลยเทศกาลแต่ปวดเหี่ยว ตัวสิฮอดปั๊มเนาะโอ้ยหาปั๊มยาก
รถส่วนโตเขาย่ำใดก็ย่ำนั่น
อืม
ปั๊มได้กับเขาอะ
บ่ได้ยากผู้ชายเขาเหี่ยวง่ายพร้อมรถที่เขาก็ลงหาทางเลยเอ้าติดผู้หญิงแม่นบ่ ยากอยู่เด้ผู้ชายเด้ ใส่รถที่ก็เหี่ยวได้เด้
เดี๋ยวนี้รถทัวร์นี่
เอ้า โอ้
มันจะมีห้องน้ำ
แต่บ่เคยกินน้ำจักเทื่อขึ้นรถ อยากปวดเหี่ยว
คือบ่กินดอกหอม
แซ่บบ่
มาเด้อมาเด้อแซ่บ
เนาะ
แซ่บบ่
ๆเห็ดค่ะ
แซ่บบ่ยายแซ่บบ่ แซ่บหลายแม่นบ่
เห็ดขาไงเห็ดขาไง
นั่นว่าหนึ่งหน่อยตัวเฮ็ดนี่ ต้องมีคนมักนำ
มีแต่แนวไปแต่แซ่บเลยมัน เนื้อเมืองร้ายสนะกับเขาโอ้ยผู้น่ะโปรดโปรดทางนั้นให้กินค่ะ
กินแล้วจะหุ่นดีอย่างผมครับ
โอ้
ดูหุ่นนะครับแมน
ไม่ได้70แล้วครับ
อายุก็ยังไม่ถึง100นะครับแต่ว่าหน้าตา14อยู่
อื
นี่หน้าตาเล็กกว่า
ม
พี่บอกไม่ได้ผัวหรอ
14ครับ
หวานหวานหน่อย
14 14 นับปีเท่าไหร่
หน่อยดอกหอมหวานหวานหน่อย
ดอกผักหอมอ่ะดอกผักบัวเนาะ
ดอกบัว
อืม
พัดจะไก่นี่แซ่บหรือในไก่
รู้สึกจะเกลียดโลละบาท
บ่
อืม
เมื่อหลายหลาย
อยู่บ้านก็ปลูกกิน
เขาปลูกขายนะที่จะเกลียด
อุ้ย
กินบ่เบิดก็ได้ขายนั่นล่ะ
อยู่ซี่มันไก่โพด กับพี่น้องบ่เห็นกับเขา หลายหลายแม่พี่น้อง แซ่บเนาะ แซ่บหลายกินข้าวหลายคนแซ่บเนาะ
แซ่บเลย เอากับเจียวแซ่บ
เสื้อนี้ไปบ่คืนได้ใส่แล้ว
เนี่ยมันกันเลย มันไม่เรียกว่าอ้วนเขาเรียกว่าอวบ
ก็อ้วนเสียมารยาท
เนี่ยบัว
ว่า
ไปหยิบบอลบ่มีกลางนี่พี่
เขาจะเอามีออก
เทิงๆพี่ไปหยิบสินใต้มันก็กลางหลายโพด
คนนั้นทั้งนั้นญาติกินปลากันทั้งนั้นญาติกินปลากัน
นี่เลยแต่ท้องเนี่ย ไม่งานเขาจะบอก บริงานแย่
แย่งกันกิน
งปลากิน
ญาติคือหมาญาติกินข้าวเนาะ เขาบอกบอกมวน ลืมข้าวขอโทษเด้อ
ขอโทษเด้อเพิ่นว่า ประเทศลาวเขาฮ้องว่าญาติกันกินเด้อ ประเทศลาวเขาฮ้องกิน
แต่มาเขาก็หาลูกมั้งเดี๋ยวจะว่าเขาไปอิ่ม
ญาติกันกิน
มาไปเลย
ไอพรทำเนาะ
บ่ายสามบ่ายสาม
กินหลายเลยสองคน
จำมาพริก เขียว
พักกระโดดเขามีเอาวะ
บ้า
กินกับเจียวนี่
แค่เนาะ แค่นี้ก็แซ่บแล้ว เอาป้าได้กินบ่นี่
บ่กินยังก็บ่ได้แข็งยำ
หมูนุ่มกระโดดอร่อย
ของแซ่บมันดีกว่า
นุ่ม
อยากกินอยู่มันยำไม่ได้
สำหรับคนบ่มีเขียว สำหรับคนบ่มีเขียว หมูกระทะเขาก็หั่นอย่างเห็ด ตีนเห็ด
ต้มกินแซ่บ ต้มกินกับหมูกระทะ
นี่มันหยัง
วันอาทิตย์
สีแดง ก็บ่ใส่สีแดงทุกคน
คือเขาจะเป็นพระจันทร์เลย
จันทร์พี่ก็ไปหาหมอ
มื้อนี้แดงนะวันอาทิตย์ก็สีแดง วันอาทิตย์ก็สีแดง
ดอกพักกันดอกพักบัวหวานหวานแม่พี่น้อง
เออไปหาหมอ
พี่ต้องไปเพราะมันเลยมาหลายมื้อแล้ว
แม่ลูกหมอถึงให้ขนาดหนูก็เขาเนี่ยว่าหมอบอกว่าให้ตรงวันตรงเวลาแบบนี้นะหมอนัดต้องมาเจ็บไม่เจ็บต้องมาหมอว่า
ป้าคืองามใช่ป่ะ
งามนะ
หมอว่า เนาะ
ก็งามแบบนั้น
อุ้ยปากงามเลย
อยู่ในกล้องมีแต่คนงามๆเลยอ่ะ
บ่แม่มันอันอยู่ข้างนอกมันนั่นสิให้นะ
เออแม่
นี่ก็งามเหมือนกันนะเนี่ย
เขากล้องมันงาม
ในกล้องกับในตัวจริงอ่ะคือกันกับในกล้องเนี่ยนะ
อันนี้ที่ให้ มีผู้หญิงผู้เดียวที่ให้ผู้ชายเขา
โอ้โห
รอหมด
นี่แหละเขาเรียกหนุ่มคนเดียวผู้หญิงลุมล้อม
ผู้หญิงลมละ
อันนี้ผู้หญิงผู้เดียวผู้ชายเขารอหมดเป็นผู้หญิงที่ให้เนาะ
แม่นบ่
เออผู้หญิงผู้เดียวเลยผู้ชายหมดผู้ชายหาดีหมด
พูดถูกครับพูดถูกแต่ที่คุณกินอยู่นี่ผมใส่ยาพิษเรียบร้อย
เย็นนะยาย ป้าคำใหญ่แท้ คำใหญ่แท้
ป๊าบกินเป็นตะยานเตะ
กลับเลย แซ่บปะ
สุดยอด
สุดยอด ดอกพักนี่หวานเนาะ
เอาไหน
ดอกพักผักบัว ผักบัว
กินไม่กิน
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามของจาและไม่เด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่สบายดีบ๊ายบาย
เดี๋ยว ช่วงบ่ายว่าสิรอบต่อไปสิมีการลาบเป็ดครับรอชมนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องบ๊ายบายกล้อง
บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ